FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
ในชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในชาวราศีมีน ราศีพิจิก และราศีกรกฎนั่นเอง ในช่วงสัปดาห์จตุรถี แต่อาจารย์ขอย้อนไปตั้งแต่วันที่ 12 วันที่ 5 จนถึงวันที่ 12 กันยายนนะคะ ในชาวราศีธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เสี่ยงทายกันเลย ในชาวราศีธาตุน้ำเอาละเรามาเรียบเรียงกันเลยนะคะ คุณช่วงนี้ก็ยังรู้สึกว่าเงินทองออกไปอย่างรวดเร็ว เข้ามาปุ๊บออกไปเลยนะคะ แล้วก็มีเข้ามาให้อุ่นกระเป๋า แต่ก็ไม่ทันไรก็ออกไปนะคะเขาเรียกว่าการเงินเสียหายมีทางออก แต่สิ่งที่คุณจะได้รับคุณจะได้พบเจอกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และในทางโลกวิญญาณมีการปกปักรักษาคุณ คุณได้รับการคุ้มครอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโลกวิญญาณและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ตรงนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณเป็นคนที่ เหนือคนเหนือดวงจริงๆ และสิ่งที่คุณกำลังจะ เจอคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในชาวราศีธาตุน้ำจะมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นคนที่ทำอะไรในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรืองานบริการหรือคิดจะทำต่อยอดอะไรที่ต้องการชื่อเสียงคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นองค์พระพิฆเนศในการที่เราเฝ้าบูชาพระองค์ท่าน พระองค์จะประทานชื่อเสียงและต้องบอกว่ามาพร้อมเงินเลย คุณจะมีชื่อเสียงและคุณจะโด่งดัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจทำเพราะฉะนั้นพรที่คุณได้รับจากองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ปางตัดกรรมปลดหนี้ปางลีนาโมจันองค์นี้ก็คือในได้ทั้งในเรื่องชื่อเสียงและการเงิน ค้าขายก็ดีชื่อเสียงก็ดีนะคะ ดียิ่งขึ้น นะคะ และก็บอกว่าสิ่งที่คุณร้องขอนะ กระซิบเบาๆเลย หลังจากที่ได้บูชาองค์พระพิฆเนศแล้วให้คุณไหว้ขอพร เจ้าปู่ด้วยนะคะ เจ้าปู่ก็คือสายพญานาคราชนั่นเองควบคู่ไปด้วยนะคะ คุณจะเฮงจะปังมากเลยโอ้โหสองธาตุและในกลุ่มราศีนะ ไม่ว่าจะเป็นมังกรกันพฤษภมีน พิจิกนะคะ กรกฎ ดีงามมาก เพราะฉะนั้น มีแต่สิ่งที่ดีแหละ ไม่รู้จะพูดยังไงก็มันดี มันดีจริงๆ เปิดให้เห็นกันตรงนี้เลยนะ แล้วก็อยากเล่าให้ฟังด้วย อยากส่งพลังดีๆให้ด้วยนะ ถึงแม้อาจารย์จะดูเพลียๆไปบ้างนะ แต่ก็ ด้วยหัวใจนะคะ ก็ขอให้ พลังแห่งพระองค์ถึงกับ FC ทุกคน